เราก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนายดีดิวร้อยรวยเช่นเคย วันนี้อยู่เกม Roblox Taxi Boss แหมเรามาพักจากฮองไคซาเรลกลับมาเล่น Roblox กันบ้าง แบบนี้ผมไปเห็น ใน TikTok ตะลุกดุกดิกมา ก็เลยอยากเล่น เลยมาเล่น ไหนดูซิมีรถให้เลือก3คัน เฮ้ยผมชอบคันสุดท้าย ผมชอบคันนี้ เราคันนี้ไปเล่น เงี้ย ไหนดูซิ แม่งไม่โหลดด้วยเน็ต ออกมาละ เนี่ยเหรอปึ๊บ ทำเงินใน Taxi Boss โดยส่งลูกค้าส่งมอบหมายลูกค้า3คน โว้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  เยสเค ฮะ แล้วดูไงว่าลูกค้า อ๋อนี่อ่ะ นี่คือลูกค้าไม่ใช่นี่คน ดูไงอ่ะ ลูกค้าทั่วไป พลเมืองต้องไปหาเหรอ นี่มันเหมือนเป็น นี่ลูกค้าป่ะ อ๋อนี่ไงลูกค้า มา เชิญขึ้นเลยครับคุณลูกค้า ไปสู้ นั่งรถเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับท่านผู้ชม รถเราเร็วแรงถึงใจความปลอดภัยเป็นศูนย์ว้าว เชื่อมือผมได้ จับแน่นๆครับท่านผู้ชมไอ้ช่วยท่านผู้ชมลูกค้า เราใกล้ถึงปลายทางแล้ว เชื่อมือผม ว้าว อ๋อต้องอยู่กล่องสีเขียวเถอะเอ้ย อ๋อเนี่ยเหรอ ลงได้ไหม เอาลงสิ โอเค เยี่ยม โอ้อีก2คน นี่ไง เชิญขึ้นเลยครับคุณลูกค้า อ๋อรถผมนั่งได้ อ๋อรถผมรับครอบครัวไม่ได้นะ ถอยไม่มีอ่ะ อ๋อนู่น ถอยถอยถอยไปรับลูกค้าถอย ขึ้นมาเลยลูกค้าเดี๋ยว ขึ้นมาเลยครับคุณลูกค้า แหมเรื่องมากด้วยแหม ผมไม่เคยเล่นด้วยนะหรือว่าของเราต้องไอ้นี่ก่อนว่าท่านผู้ชม1ดาววะ ไม่มี1ดาวบ้างอ๋อนี่ไง แม่งนี่ครอบครัวอีก นี่ได้จะได้ ได้ไหม ไม่ได้แน่เลย ไม่มันมีลูกศรชี้ด้วยด้วย ไหนลูกค้า หวัดดีจ้า มันเรียกยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลยครับ ไป ฉันต้องการไปที่เซ็นเตอร์ซิตี้ ไม่ต้องห่วงครับคุณลูกค้า เรารับประกันความแรงแต่ไม่รับประกันความปลอดภัย เชื่อมือได้เลย น่ะ ไปครับถึงแล้ว โอเคครับขอให้ ทำงานโดยสวัสดิภาพ ได้อะไรอ่ะ โอเค ไปลูกค้าคนสุดท้าย โอ้นี่ไงเจอแล้ว จอดสิเฮ้ยรถไม่จอดสักที ไปไหนว่ามาครับคุณลูกค้า ให้มันไปคืออะไรวะ ไป โอ้โห เชื่อมือความปลอดภัยไม่มีครับรถผม ความแรงเป็นที่หนึ่งความปลอดภัยเป็นรอง อยู่ไกลแค่หลังคุณลูกค้าใกล้ถึงยังครับอีกแปดไอ้300 เมตร เหลืออีก220 เมตรครับคุณลูกค้า ใจเย็นๆนะครับใจร่มๆ เอาละ ถึงแล้วครับ เอาไปสิ ถึง ขอบคุณที่ให้บริการครับคุณลูกค้า โอเค แล้วไงต่อ ขึ้นปะ ไม่ขึ้นเวน แถวนี้น่าจะไม่มี แถวนี้ไม่มีดาวแบบใกล้ๆเลยว่ะคุณผู้ชม teleport โอเค อุ้ยมีโชว์รูมซื้อขายรถ มันซื้ออะไรได้มั่งอ่ะ ซื้อรถได้ไหม แต่ผมเพิ่งจะเล่นน่าจะซื้อไม่ได้ ไปขับแท็กซี่ต่อท่านผู้ชม หาลูกค้าหาลูกค้า ของเราเลือกลูกค้ายากมาเลย รับได้แค่ดาวอ๋อนี่ไง รับได้ประมาณ1ดาว เฮ้ย ไม่เบรก ไปไหนครับคุณลูกค้า จัดไปครับ ครับได้เลยครับ ระยะทาง 260 เมตร แป๊บเดียวเชื่อมือผม ยังไงก็ถึงครับ ถึงสวรรค์หรือนรกก็แล้วแต่คุณลูกค้าโอ้ย คุณลูกค้าชอบนรกหรือสวรรค์ก็เชิญตามสบาย เอาไปไม่ได้ ติดอะไรอะ ติดอะไรวะ อยู่ๆก็ติด ถึงแล้วครับ โอเค อย่าลืมให้5ดาวสำหรับการบริการด้วยนะครับคุณลูกค้า ไปไหมครับคุณลูกค้าไปไหม ขึ้นมาได้เลย ไปไหน โอเคครับคุณลูกค้า เชื่อมือแท็กซี่มือฉมังได้เลย โถ่ขึ้นไม่ได้ก็ไม่บอก ไปโลด ทางตรงไปทางที่เร็วที่สุด แต่บางทางก็ใช้ไม่ได้ เฮ้ยแข่งเปล่าคันข้างหน้า ทำไมมันเร็วกว่าเราวะ มันหายไปไหนแล้ววะ แข่งกันเปล่าแข่งเปล่าข้างหน้า จอดแล้ว ไม่ต้องห่วงคุณลูกค้าไปทางอยู่ใกล้ๆ โว้ย ความเร็วถึงใจความปลอดภัยถึงนรกครับ ขอบคุณ ที่ใช้บริการแท็กซี่มือเก่าของเรา ไปไหมครับคุณลูกค้า เชิญขึ้นครับเชิญขึ้น ไปไหนว่ามาครับ อ๋อช่างซ่อมด้วยไปครับเชิญครับรถ สายแท็กซี่ของเรา บอกเลยความเร็วเป็นที่จดจำแต่ความปลอดภัยเป็นที่ถูกลืม ครับ เดี๋ยวข้างหน้า ไปโลด โอ้อยู่ไกลได้ครับคุณลูกค้า มาทำอะไรแถวนี้ครับ อ๋อ มาซื้อของเหรอ โอ้โห บอยรถความ มาครับ ไป ดีนะไอ้แมปนี้เสาไฟไม่เป็นปัญหา ไม่งั้นผมชนไปหลายเสาแล้วเนี่ย ไปโรด เดี๋ยว เสาไฟทะลุได้แต่ต้นไม้ทะลุไม่ได้ งงเว้ย ไป อยู่ไกลชิบหายเลยคนเนี้ย โอ้เลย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  ขอบคุณ อย่าลืมให้5ดาว สายแท็กซี่ของเราด้วย ได้อะไรมา ไอของพวกนี้ไว้ทำอะไรวะท่านผู้ชม คืออะไรวะ อันนี้น่าจะของเติมปะ ไม่น่าจะมีอะไรคลังสินค้า เอามาทำอะไรได้วะ โอ้ เอารถได้ ดูดิ ซื้อรถ อ๋อ นี่คือที่ซื้อรถ ดูสิ อ๋อ 2,000 ไอ้พวกนี้ยังซื้อไม่ได้เหรอ ต้องเลเวลเหรอ ต้องมีเลเวลด้วยเว้ย แล้วเลเวลหาจากไหน อันนี้คืออะไร อันนี้ มันต้องมีเลเวลด้วยเหรอท่านผู้ชม แล้วเลเวลมันหาจากไหนวะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเวลเท่าไหร่แล้ว อ๋อ รถคันนี้รับได้ถึง 2.2 ดาว น่าความคิดผมนะ แถวนี้มีลูกค้าวะ ไม่รับไม่ได้ รับไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้รับได้ เฮ้ย ไปรับคนนู้นดีกว่า คนนู้นดาวเยอะกว่า ขึ้นมาเลยครับคุณผู้หญิง เดี๋ยวผมจะพาไปนักไปช้อปปิ้ง แท็กซี่เราความเร็วถูกใจแต่นรกก็ถูกใจเช่นกัน ไปครับ 440 เมตรข้างหน้า โปรดหลบทางให้กับรถของเรา ว้าว ก็นึกว่าเหินได้เถอะ ติดใช่ แย่งจริงเลย นั่นไปครับ เอาละครับ อย่าลืมให้5ดาวเอารถไหล โอ้ได้เงินอย่างเยอะ ไปมีใครขึ้นอีกไหม อันนี้เป็นครอบครัวขึ้นได้ปะ แต่รถเรามัน2ที่นั่งไม่ใช่หรอวะ เอ้ยขึ้นได้เฉย ไปครับ สวัสดีครับครอบครัวนี้คุณจะไปไหนเหรอไปตลาดสดหรือที่ไหนว่าป่ะ300 200 เมตรข้างหน้า ใกล้ถึงแล้วโอ้ครอบครัวนี้เร็วดีเว้ย เอาละ ขอบคุณที่ใช้บริการ โอ้ได้200โอ้โหโหโห คืนบอ อ๋อรถแคบเกินนี่นะ อันนี้ไม่พอรับไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้รับได้ ไปไหนว่ามาคุณผู้หญิง คุณเป็นไงบ้างโอ้สบายดีครับ ช่วงนี้ หาลูกค้าง่ายครับ แต่ลูกค้าอยู่ไกลทุกรายเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ โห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  แหมมีแม่น้ำคันก็ไม่บอกโถ่เอ้ย ไปครับท่านผู้ชมคุณทุยคุณลูกค้าติดจะเกมฮอนไข่เพราะฮอนไข่ ต้องเรียกท่านผู้ชม แต่เกมนี้ต้องเรียกคุณลูกค้านะครับเป็นแท็กซี่ โอ้ยคุณผู้หญิงทำไมอยู่บ้านอยู่ไกลไกล มาทำอะไรแถวนี้ครับเนี่ย ไม่ใช่บ้านหรือมาทำงานครับโอ้โห เลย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  รถแรงไปโทษทีครับถอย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 เบรก โอเค โอ้ได้700สวัสดีครับพี่ ใช้บริการแท็กซี่เราไหมครับ ไปไหนว่ามาครับพี่ โอเคไกลอีกแล้วนะพี่ เมืองเก่าได้โปรดจัดไปครับ บริการแท็กซี่เรา เรื่องความเร็วเป็นที่หนึ่งครับเรื่องชีวิตไว้ที่หลัง ไป ไปกันต่อจ้า GPS มันชี้ทางแปลกๆไงก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม <laughs> อยากได้รถแบบคนอื่นเขาบ้างต้องทำยังไง โอ้ย อ้าวไปไม่ได้ถอยอีกถอยถอยถอย ใกล้ถึงแล้วครับคุณลูกค้ารออีกหน่อย จะถึงปลายทางข้างหน้า ประมาณ180 160อุ้ยเสียงใครวะ โอเคครับขอบคุณที่ใช้บริการแท็กซี่เรา อ่ะรับอีกคนหนึ่งก็น่าจะคลิปนี้ก็จะพอแค่นี้ มาครับคุณผู้ชายไปไหนดี วันที่น่ารักต้องนั่งแท็กซี่ฉันอยากไปห้างสรรพสินค้าได้โปรดจัดไปครับ ห้างสรรพสินค้า อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ใกล้ๆ200กว่าเมตร ขอให้ช็อปให้สนุกนะจ๊ะ ขอบคุณที่ใช้บริการแท็กซี่ของเรา บ๊ายบายจ้าน่าจะได้คน ถ้าไกลอ่ะ คนเยอะเกิน โอ้รับไม่ได้ สวัสดีครับคุณพ่อคุณลูกนี่จะไปไหนกันนะครับ ว่ามาเฮ้ย เฮ้ยอยู่แล้วครับไปไหนครับว่ามา โอ้หาดโปรดโปรดโปรด โปรดอะไรเหรอ Let's go โอ้700กว่าเมตรเนี่ย ไป โอ้โหโหโห เอาละมาแล้ว เลี้ยวข้างหน้าป้า จะถึงปลายทางแล้วครับคุณลูกค้าอย่าลืม ทรัพย์สิน ไว้บนรถ เราไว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  แหมรถเรามันแรงเกินนะ ถอย ขอบคุณใจป่าจัด ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า